คลิปนี้เราจะมารีวิว Power Supply จากแบรนด์ EKONTA by Connext IT ครับ สำหรับ Power Supply ตัวนี้เนี่ยมันเป็น Power Supply แบบราคาประหยัดเหมาะกับการใช้งานแบบทั่วๆไปนะครับ เพราะว่าเขาระบุมาเลยว่ามันเป็น Office Power Series สำหรับ EKONTA Office Series ตัวนี้นะครับ มีทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันก็จะเป็น 400 วัตต์ 500 วัตต์ 600 วัตต์ และ 700 วัตต์นะครับ ซึ่งตัวที่เราได้มาก็เป็น 600 วัตต์ เอาละเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวกล่อง แล้วก็เรียกว่าสายเชื่อมต่อต่างๆ ดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านบนอย่างที่เห็นครับ Office Power Series นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ 80 plus ด้านล่างครับก็ชื่อแบรนด์ครับ EKONTA by Connext IT นั่นเองครับ ด้านหลังก็จะเป็นส่วนของ Label เราให้ดูก่อน ก็เป็น Label ของแต่ละรุ่นนะครับ ชื่อโมเดลของเขาเนี่ยจริงๆก็คือ GL แล้วก็ E 400 500 600 และ 700 นะครับ อย่างตัวที่เราได้มาเนี่ยก็จะเป็น GL-E600 นะครับ แล้วก็เป็นรายละเอียด Label ของการจ่ายไฟต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Power Supply เลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ นี่คือ Power Supply ของเขาฮะ นี่พร้อมกับ Label ชุดเดียวกันกับที่หลังกล่องเมื่อสักครู่นะฮะ แล้วก็มีระบุว่า Office Series เนาะ พัดลมเขาเนี่ยดูเท่ดูสวยงามเลยทีเดียวนะ ถึงจะเป็น power แบบธรรมดาธรรมดานะ แต่พัดลมนี่ โอ้โห สีจัดจ้านเลยทีเดียว ชื่อรุ่นชื่อซีรีส์ครับ ส่วนของสายไม่ใช่เป็นสายแบบถอดได้นะครับ ทุกอย่างจะถูกติดมาให้ทั้งหมดเป็นพวงแบบนี้นะฮะ จะมีสายถัก 2 ชุด 2 ชุดมันจะเป็นในส่วนของ 24 พินที่จ่ายไฟเลี้ยงให้กับตัวเมนบอร์ดและในส่วนของ 8 พิน 1 ชุดให้กับไฟเลี้ยงให้กับ CPU นะฮะนี่ 2 ชุดนี้จะเป็นสายถัก เพราะแน่นอนว่ายังไงก็ต้องใช้ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นสายแบบเส้นสีๆแบบนี้เลย เรามาดูว่ามีสายอะไรบ้างนะ อันนี้ก่อนเยอะสุดเป็นสาย Power SATA มีให้ 2 ชุด เนื่องจากเป็นออฟฟิศก็คงอาจจะเน้นเรื่องงานเอกสารอะไรแบบนี้ก็เชื่อมต่อฮาร์ดดิสก์เชื่อมต่อพวก DVD drive อะไรแบบนี้เขายังใช้กันอยู่หรือเปล่าออฟฟิศก็น่าจะใช้นะ6 ชุดเลยทีเดียวนะครับ Power SATA และสายเชื่อมต่อไฟเลี้ยงให้กับ VGA หรือว่ากราฟิกเนี่ยมี 2 ชุดนะครับ เป็น 2 หัว 8 พิน 2 หัวนะฮะนี่สุดท้ายก็ Molex ก็อาจจะมีการใช้งาน Molex บ้างนะครับ มีมาให้ 1 เส้นนะครับ แยกเป็น 3 หัวก็คือ 3 ชุดนะครับ เป็นสาย Molex โอเค ก็เดี๋ยวเราไปลองทดสอบนะครับ ในการโหลดทำงานต่างๆนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้เราประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการใช้พลังงานของ system เครื่องนี้กันดีกว่านะครับ และแน่นอนว่าเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสเปคกันเลยนะครับ เนื่องจากว่าตัว power supply ตัวนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของ Office Series เนอะเพราะฉะนั้น System ที่เราเอามาทดสอบเนี่ยก็จะเป็นแบบ System ที่ไม่ได้ใช้พลังงานมากเท่าไหร่นะครับ ก็ CPU จะเป็น i5 11400 นะครับ การ์ดจอนะครับจะเป็น GeForce RTX 2060 นะครับ Storage เนี่ยเราใช้ M.2 NVMe นะครับเป็น 500 กิกเท่านั้น แล้วก็เป็นชุดลม Thermaltake ToughAir 310 ตัวนี้เราเคยรีวิวไปแล้วก็สามารถไปย้อนชมกันได้นะครับมาดูสเปคอื่นๆที่ CPU Z กันนะครับ ก็อย่างที่บอกไป Intel Core i5 11400 นะครับ ตัวนี้บูตไปได้ที่ 4.4 กิกเลยทีเดียวนะครับ โดย Base Clock เนี่ยอยู่ที่ 2.6 กิก Mainboard เป็น Gigabyte ครับ Z590 AORUS Pro AX Memory 16 กิกเป็น TUF RAM XG RGB ครับ ก็ติดตั้งสล็อตที่ 2 และสล็อตที่ 4 นะครับ นี่การ์ดจอก็อย่างที่บอกไป RTX 2060 พร้อมกับ UHD Graphic จากทาง Intel นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ system นี้เนี่ย ผมทดสอบแล้วตัดต่อได้เล่นเกมได้สบายๆเลยครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับกับ Power 600 วัตต์เป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาลอง Full Load เลยนะ Full Load ทั้ง CPU และการ์ดจอไปพร้อมๆกันนะครับ มาดูว่าใช้พลังงานเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูครับว่า i5 11400 เนี่ยกินพลังงานเท่าไหร่ แล้วก็การ์ดจอหลักๆ เราดูตรงนี้ไว้ก่อนนะ เพราะว่าเป็นส่วนที่น่าจะกินพลังงานเยอะที่สุดแล้วนะครับ เราไม่ได้ติดตั้ง storage hard disk 3.5 เพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ ไม่ได้มีต่อพ่วงอะไรเพิ่มเติมเลย เคสเป็น test bed ด้วย เราลอง run เลยครับ ทั้งการ์ดจอและ CPU นะครับ นี่ run แล้วครับ ตอนนี้วิ่ง 100% ทั้ง CPU และการ์ดจอนะครับ ใช้พลังงาน ตอนนี้สูงสุดนะ กินไฟสูงสุดคือ 117 วัตต์ในส่วนของ CPU และการ์ดจอก็ 161 วัตต์สูงสุด ถ้าเอาแบบคร่าวๆทั้ง system เท่าไหร่ประมาณ 160 บวก 120 ประมาณ 280 วัตต์เท่านั้น system นี้นะครับ การ์ดจอรุ่นใหญ่กว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ติดตั้งฮาร์ดดิสก์อะไรเพิ่มเติมได้ แน่นอนว่าสำหรับชุดนี้ที่ผมนำมาทดสอบเนี่ย สามารถอัปเกรด CPU ได้นะครับ อัปเกรดการ์ดจอได้อีก เพราะว่าทั้ง system นี้เนี่ย โอ้โห กินไฟ 400 วัตต์ยังเอาอยู่ แต่เอาอยู่แบบพอดิบพอดีนะ ก็ถือว่า 600 วัตต์กับ system นี้ เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าจะโอเคเลยทีเดียวนะครับ ใครที่แบบกำลังมองหา power supply สำหรับการใช้งานที่ ไม่ได้หนักหน่วงมาก ไม่ได้ต้องการใช้กำลังไฟมากเท่าไหร่นะครับ 600 วัตต์ กับตัวนี้ถือว่าโอเคเลยครับ จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวในส่วนของ EKONTA Office Series นะครับ ตัวนี้เป็น 600 วัตต์นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา Power Supply ที่ราคาไม่ได้สูงมากนัก ใช้งานทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ กับ 600 วัตต์ ราคา 1,490 บาทเท่านั้นนะฮะ วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณทาง Connext IT ด้วยที่ส่ง Power Supply EKONTA มาให้เราได้รีวิวกันนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้ครับ ฝากด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ครับ